สวัสดีครับ อี พี พิเศษครับ วันนี้เราอยู่ที่ประเทศลาวครับ ในเขตวังเวียง ผมมาเล่นน้ำนะที่บูรกูลหนึ่งนะครับ มากินข้าวแล้วก็มาสะดุดตากับเจ้ารถคันนี้ฮะ นี่นี่คือ Raptor Generation ที่ สาม นะครับ Raptor เอฟ หนึ่งห้าศูนย์
Wow.
นี่ครับ ผมได้ขออนุญาตเจ้าของรถที่เป็นคนลาวเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าเบิงเลยเบิงเลยเบิงเลย นี่นะ
Okay.
นี่คือ Raptor นะครับนะก็คือผมเคยไปเห็นที่เขมรครั้งหนึ่งแล้ว แต่ไม่ทันนะ ขออนุญาตไม่ทัน แต่รอบนี้มาเที่ยวลาวครับ ผมได้เห็นคันนี้ตัวเป็นๆอีกครั้ง และก็อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ผมกำลังมองความเปรียบเทียบอยู่ คือรถแท้ยังไงก็หล่อ คือมันหล่ออยู่แล้วล่ะนะ สเกลแท้นะ แต่เราเป็นงานแปลง custom เนาะนะ มันไม่มีรถแบบนี้นะครับ เราก็ต้องแปลงเอาครับ แปลงให้มันได้อารมณ์เหมือนแท้อ่ะ เอ
Okay.
อ ประเทศเขารถดีๆเพียบเลยนะฮะ ดูดูมาดูรอบคันก่อน ดูรอบคันก่อน นี่ ให้ให้เบิ่งรอบคันก่อน ดูรอบคันก่อน อ่า โคตรหล่อ
Wow.
คือแบบโคตรหล่อ โคตรใหญ่ ยาวด้วย <laughs> ยาวด้วย
เอาลองนั่งนั่งฝาท้ายดิ
นั่งฝาท้ายเหรอ
เราบอกว่าเรานำเข้าฝาท้ายมาขนาดไหน
นี่ฮะ คลิปบ่อยๆที่ผมเคยนั่งเนาะ เห็นไหม สเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะสำหรับงาน custom แท้เท่านั้น กันชนท้ายก็สเกลหนึ่งต่อหนึ่งรถดัดแปลงทั่วไปที่แต่งเป็น เอฟ หนึ่งศูนย์ เนี่ยจะใช้กันชนตัวนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือมันยาว หูลาก อ้าว หูลากมีไหมเนี่ย อ๋อ นี่หูลากครับ หัวบอลที่เขาไม่ได้ใส่ไง นี่คือ นี่ก็คือสเกลหนึ่งต่อหนึ่งท่อคู่ เห็นไหม คานลากข้างล่างคือเหมือนกับงานที่เราทำอยู่เลยฮะ เป๊ะเลยนะฮะ
Okay.
ฮะ
นั่งกว้าง
เท่ากัน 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 นี่ ฝาปิดท้าย F O R D มือเปิด เห็นไหมอ่า ดู ดูเหลี่ยมสันมิติ ดูคิ้วล้อไฟ ขอบกระบะ เหมือนเป๊ะ
Wow.
คิ้วล้อ ไม่ได้เล็กนะ ดู ดูคิ้วล้อของเขาใหญ่นะ เห็นไหม ดูคิ้วล้อ เห็นไหม เป็นมิติใหญ่นะ เราก๊อปของเขามาเหมือนเป๊ะ เหมือนเป๊ะเลยนะ ฝาถังกลมเหมือนกันนะครับ แต่ของเขามีตัวเปิดไง เอาไว้แบบขอคล้องมือเปิด เห็นไหม ไม่ได้ล็อกไฟฟ้าเนี่ย <laughs> นี่ของแท้ไม่ได้ล็อกไฟฟ้านะ เปิดได้เนี่ย เปิดแล้วก็แหย่เข้าไปได้เลย เออ เฮ้ย งาน งานแปลงเราเอาแบบนี้บ้างไหม แบบไม่ต้องล็อกไฟฟ้า เปิดได้เลย เอาไหม <laughs> แต่ที่เราแปลงไม่ได้ครับ ประตูตัวถังของเขามันยาวมาก ดู ดู ถึงแปลงตรงนี้ไปก็ไม่เหมือนครับ เสียดายรถ รถเสียด้วย แปลงกลับเดิมก็ต้องมาเปลี่ยนประตู อ่า เขาเรียกว่าแล้ว ไอตัวเปิดปิดรหัสเหรอ อืม นี่ครับกระจก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่ร้านเรามีอยู่คู่หนึ่ง อืม แต่ผมว่า แปลงในชุดเราเนาะ F กระจก F ตัวเก่าสวยกว่า <laughs> อันนี้มันดูแบบบางๆกันชนกันชนกันชน
ต้องต้องกันชนนี้
กันชนเหล็กนะครับ คงไม่ใช่พลาสติกหรอก <laughs> นี่นี่มาดูฝั่งนี้อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมาฝั่งนี้อ้อมมาฝั่งนี้ นี่นี่มาเบิงมาเบิงข้างหน้าหน่อย นี่นี่ ฝากระโปรงนะครับ มีคนเถียงกับผมนักหนาฝากระโปรงของเขาเป็นเหล็กนะนี่ไฟเบอร์ครับ ไฟเบอร์ครับไม่ใช่เหล็ก นะฮะ
Okay.
เสียงแน่นๆนี่คือไฟเบอร์แน่นอนนะเอ่อเขาเรียกว่า composite อ่า composite นะครับ กระจังหน้าเหมือนของเราเดะเลยนะฮะ อ่าดู ดูพวกกันชนเหล็กช่องลม เห็นนะ เหมือนเหมือนหมดฮะเหมือนกับงานที่เราแปลงกันอยู่ทุกวันนี้เลยเหมือนหมดเลยนี่คือกันชนเหล็กของ Raptor นะครับนี่ฮะขออนุญาตเคาะ ช่องลมแท้งใต้เครื่อง รายละเอียดที่ใส่เข้าไปนี่ฮะของ Raptor นำเข้ามาเอามา custom ดัดแปลงขาแล้วก็ยึดใส่เข้าไปใน Ranger Next Gen นะฮะ นี่นะครับ เหมือนหมดเหมือนหมด เออ โอ้ยโอ้ยมดกัด โอ้ยมดกัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยมดกัดโอ้ยโอ้ยมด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  มดกัดมดกัด เอาเอาเอานี่นี่นี่ดูดูคิ้วล้อ ดูคิ้วล้ออุ้ยมดกัดมดกัดอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเต็มคอเลย โอ้ย อ่ะนี่ มาดูครับคิ้วล้อ เฮ้ยตากล้อง
หมดกัดหมดกัดเนี่ย เอา
นี่คิ้วล้อหนาๆเลย เห็นไหมเห็นเห็นคิ้วล้อไหม หนาปึกเลยมันขึ้นมาหนาใช่ไหมแล้วก็ไปเล็ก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  มาถึงข้างหน้าจะเล็กลงนะครับ ไฟ ไฟมีเหมือนกันนะครับเห็นไหม นี่แล้วก็ไฟตัดหมอกเห็นไหม เหมือนกันครับเหมือนเหมือนกับงานที่เราแปลงเลย อ่ะหล่อเว้ยหล่อโคตรหล่อ โคตรหล่อเลย นี่ หล่อมาก แล้วความอวมความใหญ่ความโป่งเห็นนะของเขาเลี้ยว เลี้ยวให้อารมณ์แบบว่า ก็ก็หัวโตท้ายโตนั่นแหละนะดีโค้งมนไม่ได้ทื่อตรงเป็นเหลี่ยมสันนะคือเขาโค้งมนธรรมชาติอุ้ยมดกัด อุ้ยมดเยอะจังวะ โอ้โหมดลังมดเต็มเลย โอ้ย โอ้ยเอาเป็นว่าโคตรหล่อ นะ
ดูบันไดข้าง
ล้อ ล้อขอบสิบเจ็ดครับยางสามหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ ล้อยาง บี เอฟ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอดูช่วงล่างหน่อย ช่วงล่างตัวนี้เป็น อ่าเป็นคอยสปริงนะ เป็นคอยสปริง แต่ผมไปดูที่ กัมพูชาเว้ยน่าจะเป็น Raptor ตัวเก่าเป็นเป็นแหนบ อ่าอันนี้เป็นโช้คไฟฟ้าเหมือน Raptor วี หก บ้านเรานั่นแหละ อ่า
Okay.
นี่นะความโป่งคิ้วล้อความใหญ่ เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยครับความโป่งความใหญ่เหมือนกันเลย อ่าบันไดข้างก็เป็น เป็นอลูมิเนียมครับยิงโค้ด นี่ขอบประตูฮะขอบประตูวิ่งมา ขอบประตู ช่องลมนะครับ อ่า ขอไปดูฝั่งนู้นหน่อย คือบางเลนเขาไม่ใส่ใช่ไหม บางเลนเขาไม่ใส่ เดี๋ยวดูท่อคู่หน่อย ท่อคู่ ผมว่าท่อคู่น่าจะเป็นสเปคคล้ายๆ Raptor วี หก บ้านเราอะฮะ ปรับเปลี่ยนเสียงโหมดได้น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ นะฮะ ดูเด็กของเขามี อุ้ยหมด มีเห็นนะเปิด ตัวลากจูง เป็นตัว ไฟ บ้านเราไม่มีรถดีๆแบบนี้ฮะก็ต้องมานั่งแปลงเอาเนาะคนไทย ของเขาให้มาดีถ้าคันนี้นำเข้านะผมบอกเลยน่าจะมี เจ็ดแปด ล้าน อ่าผมก็ไม่รู้เรื่องภาษีหรอกนะว่ามันจริงๆแล้วจบเท่าไหร่ถ้าเอาเข้ามา แต่บอกเลยว่าคันโคตรใหญ่ ดูดิ คันโคตรใหญ่ เห็นไหม นี่เดิมๆ original เลยนะเนี่ยไม่ได้แต่งโอ้ถ้าใส่ล้อยี่สิบสอง ยี่สิบสี่เนาะโอ้โหยังหล่อ อืม มองคันนี้แล้วไปเปรียบเทียบกับงานแปลงของเรานะคนละเรื่องเลยฮะ คำว่าแท้ยังไงก็หลอกกว่า ของเรามันให้อารมณ์แบบว่าเป็นงานแปลงเป็นชุดแปลงเนาะแปลงให้เหมือนแปลงให้คล้ายแปลงให้ใกล้เคียง
Okay.
จะให้หล่อกว่ารถแท้มันก็คงยากเนาะ อ่าให้เพื่อนๆมาดูครับว่ารถแท้เป็นยังไงงานของเราแปลงเป็นยังไง อ่า ยอมรับครับว่า รถเขาดีประเทศไทยเราไม่มีรถแบบนี้ก็ขับเรนเจอร์ไปก่อนนะอ่ะยังไงก็ ฝากไว้เป็นแค่นี้ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ลาวเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเดินกลับ ไปลุยงานต่อแล้ว อ่ะโอเคพอ ขอบคุณ ประเทศเพื่อนบ้านครับประเทศลาวครับ ไปเล่นน้ำต่อ ไป